ครับสวัสดีลูกค้าทางทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook รวมถึง TikTok ด้วยนะครับ เราได้รับตัววีโก้แชมป์เข้ามาใหม่เดี๋ยวจะกลับเข้าอีสานบ้านเฮานะครับแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่เมืองกรุงอยู่นะครับใครสนใจทักมาก่อนได้นะครับ นี่ VN สีขาวแคป นะครับไมล์ 70,000 โลรถมือเดียวป้ายแดงนะคุณผู้ชม นะครับรถสวยมากนะครับเป็นภายในสีดำเนาะเป็นตัว50ปีของ Toyota ตัวครบรอบ50ปีนะน็อตเนิร์ดไม่ขยับนะครับสวยงามเลยนี่ น็อตไม่มีการขยับเนาะนะครับอันนี้เขาหุ้มหนังมานะเดิมๆเป็นเบาะผ้านะครับแบบนี้นะครับเบาะไม่ขาดนะเบาะสวยมาก พรมตัว50ปี Toyota ชัดเจนเลยนะครับ สนใจทักมาก่อนมาสอบถามมันก่อนได้นะครับ รถเดิมทุกประการนะครับเดิมทุกประการนี่ Prerunner นี่ตัว50ปี Toyota นะครับดูช่วงล่างนะฮะเห็นไหมครับสวยกิ๊บสวยกิ๊บนะครับบาร์โค้ดยังอยู่เลยนะครับ ดูห้องเครื่องดูห้องเครื่อง ไมล์ 70,000 โลอ่ะ เล่มเอกสารครบนะครับ ตัวนี้ VN 144 แรง ท่านดูพวงมาลัยดิครับพวงมาลัยสวยมากนี่มีเอามาถึงกับลูกค้าอยู่กทมเลยนะครับ ไมล์ 70,000 โลทุกอย่างอะไรเดิมหมดมีกล้องบันทึกด้วยนะครับผมนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยว ดูห้องเครื่อง ดีหน่อยลูกค้าไม่ได้ล้างห้องเครื่องเพราะว่าคือเราเห็นแบบเดิมๆบ้านๆหนึ่งฝุ่นเกาะได้ไม่เป็นไรแต่อย่ามีพวกคราบน้ำมันเครื่องอะไรมาติดอันนี้ถือว่าเครื่องสวย เครื่องสวยเครื่องสดท่านดูครับตามขอบครับ ขอบห้องเครื่องไม่ซึมไม่เยิ้ม นะครับ สองน็อตฝากระโปรงจุดแรกเลยไม่มีการขยับนะครับ ลูกศรโตโยต้าคำฝากระโปรงสติ๊กเกอร์ปรับอากาศนะครับ เพจตัวรถปี 12 เครื่อง 2005 นะครับซื้อมาผมเอาไปเปลี่ยนกองโซล่านะฮะ นะครับน้ำมันเครื่องลูกค้าเปลี่ยนแล้วนะครับอันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับตอนแรกกองมันตันก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับที่อยู่ที่ศูนย์เชลเนาะนะครับอยู่ที่ปั๊มเชลนะครับประมาณ450 บาทนะครับแล้วแต่พื้นที่นะบางที่ก็400บางที่ก็450นะครับ นี่ครับคานหน้าอะไรเดิมหมดน็อตเนิร์ดไม่ขยับเครื่องเกียร์ดีเนาะสนใจก็ทักมาได้เนาะไมล์ 70,000 โลนะครับวีโก้แชมป์นะครับ ฟังเสียงเครื่องหน่อย ฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงหน่อย นะครับ สวยมากเดี๋ยวขับกลับขอนแก่นไม่น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ วันศุกร์ที่5นะครับอาจจะเจอกันวันเสาร์ วันจันทร์อาทิตย์ประมาณนี้ครับ นะครับฟังเสียงเครื่องกันหน่อย เสียงเครื่องไมล์70,000โลฮะแม็กเดิมนะฮะแม็กเดิมยางลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนใหม่ของแม็กซิ ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ นะครับ เสียงเครื่องดีมาก ถ้าเอาไปล้างนี่สวย นะครับ สนใจไงก็ทักมาก่อนได้นะครับ รีวิวกันตอนซื้อมานะครับนี่อย่างนี้แหละนะฮะพอดีเอาล็อกโคมาส่งแล้วก็ซื้อคันนี้เข้ามาพอดีนะครับเป็นรถบ้านแท้เนาะรถคนเดียวครอบครองนะครับดูแชสซีหมายเลขแชสซี เนี่ย สวยมากนะฮะ ไม่เคยพ่นกันสนิมเลยนะครับสวยมากอันนี้มันเปียกฝนเฉยๆนะครับฝนมันเข้าไปโดนแชสซีทำให้มันดูเงาๆหน่อยนะครับ แต่แชสซีเดิมตัวถังเดิมนะครับไม่มีพ่นนะท่านดูครับ นี่ครับ นี่ครับไม่มีพ่นนะเนี่ยเดิมๆเลย นี่ครับขาวๆอ่ะนะฮะตัวกระบะอ่ะนะฮะสวยนะครับโอเคฝากกันด้วยสำหรับวีโก้แชมป์เนาะแม็กไลเนอร์ของเดิมด้วย นะฮะผมเอานั้นออกนะฮะไอตัวที่ครอบพวงมาลัยอ่ะนะครับเอามาถ่ายรูปดูเพราะว่ามันสวยมาก ยังเก็บผมไม่อยู่เลย50ปีแล้วมีโบชัวของวีโก้แชมป์ด้วยนะครับ โอ้โหสวยๆเอามาก็ผมน่าจะมีแค่เอาไปติดฟิล์มแค่นี้แหละเอาไปติดฟิล์มแล้วก็ทำความสะอาดล้าง สีภายนอกห้องเครื่องเช็ดความสะอาดนะครับฆ่าเชื้อนะครับเบื้องต้นรถจริงๆก็บอกตรงว่าพร้อมใช้งานเนาะสนใจทักมาก่อนได้ไม่เพียงแค่ 74,000 โลเท่านั้นนะฮะตอนนี้อยู่เซ็นทรัลนะครับ อยู่แถวแถว ดอนเมืองปทุมนะครับ โอเคนี่นะฮะ เดี๋ยวขอตัวเดินทางก่อนน่าจะพักตรงนี้คืนนึงแล้วก็ไม่ก็ยิงยาวกลับเลยรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รอติดตามชมได้สนใจก็ทักมาก่อนได้นะแล้วก็ยังมีอีกคันหนึ่งปี14เข้ามาใหม่นะอันนี้ปี12ภายในดำมีปี14อีกแล้วก็มีอีกคันหนึ่งปี14เหมือนกันตอนนี้แชมป์ผมมีเยอะมากเอาง่ายๆท่านทักมาหาก่อนแล้วกันถ้าเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะ เพราะว่าตอนนี้ที่ร้านผมเนี่ย มีอยู่แล้วอ่ะประมาณ 8-9 คัน นะครับแล้วตอนนี้มีมาอีก3คันเข้าใหม่นะมีคันนี้1คันแล้วก็อีก2คันเข้ามาใหม่นะครับรอชมเอาก็ รับชมคันนี้ไปก่อนนะครับ คันนี้ก็ ไม่น้อยสุดคันที่2ของร้านมีน้อยกว่านี้นะครับ มีน้อยกว่านี้แต่เป็นสีดำนะครับถ้าสีขาวก็ไม่70,000โลนะครับลองลงมาคันนี้ก็นะครับไม่70,000กับไม่50,000นะครับ โอเคครับฝากกันด้วยครับแชมป์ เวียน ป้ายขอนแก่นนะครับลูกค้าบอกขับในเมืองไม่ไหวกรุงเทพมันรถติดนะครับเพราะฉะนั้นเกียร์ออโต้สะดวกกว่าถ้าเกิดเกียร์ธรรมดาก็เป็นแถวตามต่างจังหวัดของเราขอนแก่นเนี่ยขับคาร์เนี่ยอันนี้สบายนะครับรถไม่ติดเนาะขับง่ายเข้าไร่เข้าสวนนะครับยังไงก็ทักมาครับผมขอบคุณครับ